ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ
ดูมอง
มากินร้านครัวธรรมชาติ ร้านนี้อร่อยมากๆเลยโซดาเคยมาแล้ว
ดูมองอะ แม่มองมันดัง
หนึ่งครั้ง แต่ว่าวันนี้เสียใจมากเลย เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งคือปลาทูสอดไส้ห่อหมกอะหมดเขาไม่ทำแต่ว่าเดี๋ยวโซดาจะลองมาชิมที่มีอยู่ให้ดูนะ
ไอ้ดำมันทำจนชินแล้วเนาะ
อันนี้เป็นปลาหมึกผัดฉ่า อันนี้ก็ต้องสั่งนะจ๊ะเด็ดนะจ๊ะโซดาชิมน้ำให้ดูกันจ้ะไม่ชอบกินปลาหมึก
เฮ้ยเขาจะจ้างไปโฆษณาว่ะ
อืม
ฟรี
อืมอร่อยแซ่บ อันนี้แกงส้ม สอดไส้กุ้ง เขาจะทำแบบว่าเอากุ้งตัวเล็กๆมาสอดไส้อยู่ใน
ร้อนหรือเปล่า
ผักบุ้ง จะลองมาชิมให้ดู
ร้อนไหม แล้วเดี๋ยวเอารวมๆด้วยใช่ไหมถ่ายรวมๆด้วยไหมน่าไหวไหมวะ
อืม อร่อย อันนี้จะเป็น
ถ้าหลายๆคนมันจะคนไลค์
ปลาช่อนสอดไส้ปู พอแหวกไปปุ๊บข้างในจะเป็นเนื้อปูเลย เป็นเนื้อปูเห็นไหมเป็นแบบ เนื้อปูเลยอ่ะ นี่เดี๋ยว
พรีเซนเตอร์อย่างดี
นี่เนื้อปู เดี๋ยวจะลองมาชิมแบบน้ำจิ้มด้วยขอใช้นี่เลย ลองชิมน้ำน้ำจิ้มก่อน อืมอร่อยไม่จิ้มก็อร่อย อร่อยมากเลยอันเนี้ย อืมเด็ด มีอะไรไหมวันนี้มาแนะนำแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้เธอลามาที่บ้านดูดิ เดี๋ยวเมนูมัน จะหมดนะจ๊ะเพราะคนเยอะ บ๊ายบายทุกคนเลยอันนี้ทำหน้า โอเคใครมีโอกาสผ่านมาลองมาชิมนะจ๊ะครัวธรรมชาติอยู่ตรงติด เอ่ออะไรนะแควริเวอร์ไซด์ร้านนี้อร่อยมากๆเลย
ขโมยจานนี้อันหนึ่งได้ไหม
ออกรายการตั้งหลายรายการ เดี๋ยวนี้จะไปกินต่อกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
อืมขโมยแล้ว โอเค